ในสุข มีอะไรหรืออารยา มีอะไร
ทำไมคุณรุจขว้างปากกาใส่รูปแม่ น้อยเห็น คุณทำแบบนั้นทำไมคะ แม่ตายไปแล้ว นั่นมันก็แค่รูป ถ้าคุณโกรธคุณเกลียดแม่ไม่หายสักทีคุณทำกับน้อยก็ได้ คุณต่อว่าน้อยก็ได้ปาของใส่น้อยก็ได้ แล้วคุณจะไล่น้อยออกไปจากบ้านก็ได้น้อยก็ไม่อยากอยู่แล้วเหมือนกัน
พอเธอะอารยา
เมื่อไหร่คุณรุจจะเลิกโกรธเลิกเกลียดแม่สักทีคะ แม่ไปทำอะไรให้คุณนักหนา นอกจากการเป็นแม่เลี้ยงของคุณ
แค่นั้นยังไม่พอหรอ อยากจะให้มีอะไรมากกว่านั้นอย่างนั้นนะ การที่เธอสองคนแม่ลูกเข้ามาเป็นส่วนเกินในครอบครัวที่เขาอยู่กันอย่างมีความสุขตลอดมา ไม่เป็นไร เธอสองคนแม่ลูกเข้ามาด้วยสิทธิ์ของความเป็นแม่เลี้ยง และไอ้คนเป็นลูกล่ะ มันไม่มีสิทธิ์จะคิดจะรู้สึกอะไรอย่างนั้นเหรอ
แต่ดิฉันก็รู้ตลอดมาว่า แม่อยู่อย่างเจียมตัว ไม่เคยคิดทำอะไรให้คุณรุจเสียใจ แม่วางตัวเป็นผู้อาศัย มีหน้าที่ทำให้คุณลุง คุณพ่อของคุณพอใจเท่านั้น
แม่ของเธอช่างฉลาดเฉลียวมาก และมองเห็นการไกลเหลือเกิน วางแผนให้ตัวเองและลูกสาวคนนี้ได้อย่างแยบยลที่สุด จนคนที่ผ่านโลกมานานและมีสายตายาวไกลก็ยังรู้เท่าไม่ทัน
น้อยไม่เข้าใจ คุณหมายความว่ายังไง แม่วางแผนอะไร แล้วใครที่ผ่านโลกมานาน
อย่ามาทำมาเป็นคนซื่อบริสุทธิ์อะไรอารยาฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะไม่เข้าใจที่ฉันพูด คนที่มีแม่ฉลาดอย่างเธอจะไม่เติบโตขึ้นมาโดยได้รับถ่ายทอด เล่ห์กล
คุณใช้คำว่าเล่ห์กล น้อยไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะใช้คำนี้ แม่ของน้อยไม่ใช่เป็นคนมีเล่ห์กลอะไร นี่ขอยืนยัน ไม่ใช่เพราะเป็นลูก แต่ขอยืนยันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มองมนุษย์ด้วยกันเองด้วยสายตาที่เป็นธรรม แม่ของน้อยยังห่างไกลจากคำว่าเล่ห์กลนะ ห่างไกลมาก ถ้าแม่น้อยเป็นอย่างนั้นจริง ป้าม่อมป้าพินป้าพร้อมและท่านขุนมีเหรอคะจะมองไม่เห็น
ฉันถึงบอกไงว่าวางแผนเก่ง จนคนที่ผ่านโลกมานานยังไม่รู้ไม่ทัน
ไม่จริงค่ะ คุณรุจดูถูกเราสองคนแม่ลูกยังไม่พอ คุณยังจะดูถูกป้าทั้งสามคนและท่านขุนอีก ไม่มีทางที่ใครจะตบตาพวกท่านได้หรอกนะคะ
ก็ฉันถึงบอกไงว่า เป็นคนฉลาดเฉลียว ใช้ท่าทีสงบเสงี่ยมเรียบร้อยหลอกทุกคนได้สนิทแต่ไม่ใช่ฉัน ทำไมพูดแค่นี้ไม่ต้องมาถึงกับมีน้ำหูน้ำตาหรอกนะแค่ลมปาก ไม่ทำให้เธอเจ็บปวดที่คนเขาโดนกระทำ
น้อยเข้าใจแล้วค่ะว่าคุณรุจเสียใจ ที่แม่กับตัวน้อยทำให้คุณเสียใจและไม่มีความสุข ป้าม่อมเล่าให้น้อยฟังว่าคุณรุจว้าเหว โดดเดี่ยว แล้วก็เงียบเหงา ในขณะที่ตัวน้อยอยู่อย่างสุขสบายในรุจิโรจน์
อย่ามาพูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวฉันเธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฉันและฉันก็ไม่สนใจแล้วนะว่าเธอกับแม่เธอจะมีชีวิตที่อบอุ่นสุขสบายและรู้จะรอดขนาดไหนเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องของคุณพ่อ
แต่มันไม่ใช่พระเล่ห์กลของแม่อำภา แม่อำภาของน้อยไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
เธอยังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับแม่ของเธออะไร
งั้นคุณก็บอกน้อยมาสิคะ บอกมาสิ
กลับมาได้แล้ว
น้อยจะไม่ทนอีกละ นี่เมื่อคุณเกลียดแม่อำภามากนะ คุณก็ไล่น้อยออกไปจากที่นี่สักที คุณจะได้ไม่ต้องมาทนเห็นลูกของคนที่คุณไม่ชอบอีก น้อยไม่ทนอีกแล้ว น้อยไม่ทนอีกแล้ว น้อยไม่อยู่แล้ว
อารยา อารยา นี่นั่งอยู่ก่อนนะ เป็นยังไงบ้าง นี่อย่าดื้อนะฉันบอกให้นั่งก่อน
ดุจ
เวียนศีรษะไหม
ดัง เคหาดดาวริบริบ
ดีขึ้นหรือยัง
ส่องกระพริบระยิบ น
อารยาฉันถามว่าดีขึ้นหรือยัง
รัตติกา ฉาบสี กุหลาบแดงงามนิรันดร์กระทบแสงตะวันดูวับวา
อารยา
เปรียบเป็น วิมานแห่งความฝัน เธอกับฉันหลงลืมคำว่าสองเรา ข้า